แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าวันนี้ครับไทยซ่าของเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้อุโบสถรูปช้างหนึ่งเดียวในไทยครับรวมถึงไปทานหมูย่างเมืองตรังแต่ไม่ได้มาในรูปแบบของหมูย่างนะฮะ
มาในแบบไหนคะ
ไอศครีมครับ
อุ้ยแปลกมาก
แปลกใจไหมเดี๋ยวรอดูพร้อมกันครับส่วนด้านหน้าเรานี่สิฮะพี่ฝนรู้จักไหมแป้งร่ำเกลือจืด
แปลก ก็เอาเป็นว่ารู้จักพอสมควรว่าโอเคหน้าตาเนี่ยคล้ายๆดินสอพอง แต่
ผมต้องบอกนะแฟนๆรายการหลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วแป้งร่ำแต่
อืม อืม
เกลือจืดเอ๊ะอันนี้คืออะไร
อา
อยากมารู้กันใช่ไหมล่ะครับวันนี้แป้งร่ำเราจะมาทำความรู้จักว่าประโยชน์เขาคืออะไรทำมาจากอะไร
อา ค่ะ
แล้วมีความสำคัญยังไงบ้างไปแซ่บกันเลยครับ
ไทยแซ่บ
นำภูมิปัญญาไทยมาเปลี่ยนเกลือจืดเพิ่มมูลค่าเป็นแป้งร่ำ โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแป้งร่ำ ตำบลบางนางลี่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ที่ได้รับการันตีเป็นโอท็อป4ดาว ซึ่งแป้งร่ำจะมีลักษณะคล้ายดินสอพอง ผ่านกรรมวิธีแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน ในการพัฒนาสินค้าและต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแป้งพอกหน้าพอกตัว เกลือขัดผิว แป้งแต้มสิว และสบู่สมุนไพร นอกจากนี้จะมีสินค้าอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ไปชมพร้อมกันในรายการเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณสมยศค่ะประธานวิสาหกิจชุมชนแป้งร่ำตำบลบางนางลี่ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวั
ั
ะ
สดีครับ
บ
สวัสดีครับ
โอ้ลุงยศผมถามก่อนเลยแป้งร่ำ
ครับ
คืออะไร
แป้งร่ำ เกลือจืดคือเป็นวัตถุดิบ
แป้งร่ำทำมาจากเกลือจืด
อ๋อ
ใช่
เนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกัน
เพิ่งรู้ว่าทำมาจากเกลือ
ครับ
แล้วเดี๋ยว
จืด
ครับผม
สงสัยอีกเกลือเนี่ยมันมีจืดด้วยเหรอคะ
เออ ใช่
เกลือเนี่ยคือการทำนาเกลือเนี่ยมันจะทำสูบน้ำทะเลเข้ามาก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับ สูบน้ำทะเลเข้ามาเนี่ยในนาอันแรกเนี่ยเขาก็จะเป็น นาอันเชื้อเขาเรียกนาอันเชื้อ สูบอันเนี้ยมันถูกสังเคราะห์แสง
อืม
ค่ะ
ครับ
สังเคราะห์แสงแล้วเนี่ยมันจะมีแยกชั้น
อา
เป็นจืดกับเค็ม เค็มได้ประมาณ
เค็ม
15 ดีกรีเนี่ยเขาก็จะพองถ่ายเป็นนาที่สอง
ค่ะ อ๋อ
ครับนาที่สองก็จะเป็นดอกเกลือ
อืม
ค่ะ
อ๋อที่เขา
ดอกเกลือเสร็จได้ประมาณ 20 ดีกรีก็จะเป็นดอกเกลือ
ค่ะ
อ๋อ
ครับผมทีนี้ดีกรีมากๆแล้วเนี่ยมันก็จะไปเป็น
เกลือปกติ
เกลือปกติเกลือเค็ม
ที่เรารู้จักกันไอโอดีน
ที่เราใช้
ใช่
อย่างงี้ใช่ไหมครับซึ่ง
ใช่ครับผม
เกลือจืดมาจากน้ำไหนครับ1 2หรืออันหลังแล้ว
อันแรกครับผม
อันแรกเลยเหรอ15 ดีกรีนี่เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับนาอันเชื้อ
เกลือจืดซึ่งมีรสชาติเค็มน้อยมากอย่างงี้เหรอครับ
ไม่เค็มเลยครับผม
ไม่เค็มเลย
ไม่เค็มเลย
ครับผม
แล้วบอกแล้วเขาเอามาทำอะไรกันคะคนสมัยก่อน
เออ
คนสมัยก่อนนี่เขาจะเอามาทำเป็นแป้งประทินผิวพอกหน้าขัดหน้ากันครับ
อ๋อ ก็ที่เรียกว่าแป้งร่ำเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
แต่กว่าจะมาเป็นแป้งร่ำได้ต้องผ่านกี่กระบวนการครับเนี่ย
อ๋อ
ก็เริ่มแรกเราให้ชาวนาเขาอะรวบรวมเกลือจืดมาให้เรา
ค่ะ
มาก่อน
ค่ะ
จ้ะแล้วรวบรวมเกลือจืดเราก็มาทำล้างทำความสะอาด
อืม
ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาสตุฆ่าเชื้อ
ค่ะสตุ
สตุนี่คือดึงน้ำออกดึงสิ่งสกปรกออก
ดึงน้ำ ครับผม
กลายมาเป็นสีขาวแบบนี้
สีขาวแบบนี้โดยธรรมชาติเลย
อืม ค่ะ
สตุเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาละลายเอาตัวเนี้ยมาละลาย
น้ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ใช่น้ำเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อครีมเนื้อโคลน
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
พอเป็นเนื้อครีมแล้วเนี่ยเราก็เอามาขึ้นรูดหยอดเป็นเม็ด
เป็นเม็ด
อ๋อ
ๆใช่เม็ดหยดน้ำเนี่ยครับผม
ๆแล้วพอปล่อย
ก็กว่าจะได้เนาะ
<chuckles>
ก็หลายขั้นตอนอยู่นะคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเราอย่าเข้าใจผิดนะ
อืม
ดินสอพองกับแป้งร่ำไม่เหมือนกันแล้วนะ
แต่แค่หน้าตา
ไม่เหมือน
แต่แค่หน้าตาคล้ายกัน
คล้ายๆกันมาก
ใช่ครับ
กว่าจะได้แบบนี้ขาวๆอย่างนี้ซึ่งประโยชน์ของเขาคืออะไรครับ
อืม
ประโยชน์ของเขานี่สำหรับคนผิวมันเอาไว้สำหรับดีท็อกหน้าขัดหน้าดูดสารพิษตกค้างบนใบหน้า
อืม อืม
อ๋อแสดงว่าเขา
ก็
อ๋อ
ช่วยดูดซับความมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้4เม็ดละลายน้ำเป็นครีมแล้วมาร์กหน้าทิ้งไว้3
ครับ
อืม
นาทีเ
3นาที
อืม
ขาก็จะดึงสารพิษตกค้างเนี่ยออก
เท่านั้น
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยไม่เกิดสิวไม่เกิดฝ้า
อืม
โอ้อันนี้คือ
เออ
ครับ
ประโยชน์ที่ตั้งแต่คนสมัยก่อนใช้จนมาถึงยุคนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมแ
ครับ ใช้อยู่ครับ
ซึ่งมีจำหน่ายเป็นกระปุกแบบนี้ด้วย
ต่ที อืม
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้กระปุกหนึ่ง40 บาทครับผม
เยอะนะแต่ว่าทีเนี้ยฝนสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเราผิวแห้งเราจะใช้ได้ไหม
40 บาท เออ ใช่
ถ้าผิวแห้งเนี่ยเราควรจะใช้โยเกิร์ตหรือว่า
นม
น้ำนม
ค่ะ
ต้องใช้น้ำนมเพื่อเพิ่มหรือจะใช้น้ำมันมะพร้าว
อืม อ๋อ
อ๋อแทนที่จะผสมน้ำเปล่าก็ต้องเป็นนมโยเกิร์ตหรือน้ำมันมะพร้าวใ
ใช่
หมดปัญหา
ใช่
ช้ได้เหมือนกัน
เรื่องผิวแห้ง
ใช้ได้เหมือนกัน
เออ
แต่ผมแปลกใจว่าเอ๊ะสีขาวเราเคยเห็นนะแต่
ครับผม
อืม
ครับผม
สีๆนี่เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
สีนี้เราจะเอาไว้ทรงนอกทางอินเดีย
อ
อืม
ทางอินเดียเนี่ยเขาจะเล่นสาสีกัน
ืม อ๋อ
อ๋อเขามีพิธีของเขา
ใช่ครับ
ก็คือแป้งร่ำของเรานี่แหละ
อ๋อ
ใช่ครับ
ว้าว
เอาไปทำแบบนี้ได้
ครับ
ทำไมเห็นแล้วคิดถึงบัวลอย <chuckles> อยากกิน
เหมือนกัน เอ๊ะ อย่าเพิ่งกินสิพี่ฝนเอาไว้ทาหน้าอันนี้
ครับ ครับ
โอเค
แต่ว่าพอเราเอามาดัดแปลงเป็นสินค้าที่วางจำหน่ายเพิ่มมูลค่าได้อีกมากมาย
ครับ
อืม
มีประโยชน์ต่อผิวเยอะแยะเลยมีอะไรบ้างครับเป็นอย่างแรกเลย
อย่างแรกเราก็ยังกลับมาในภูมิปัญญาของเราอยู่ภูมิปัญญาของเราก็เอามาล่ามอบกลิ่น
อื
อืม
ล่ามอบกลิ่นให้มันมีกลิ่นหอม
ม ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือเพิ่มกลิ่นเข้าไป
เพิ่มกลิ่นเข้าไป
อืมอันนี้ทำไมกลิ่นรู้สึกเหมือนแป้งเย็น
ใช่ตัวนี้แก้แป้งเย็น
เหรอ
ใช่กลิ่นเหมือนแป้งเย็น
ครับ เมนทอนการบูน
เอาไว้ทำอะไรครับทาตัวได้เหรอหรือ
แต่เมื่อกี้
ทาตัวคลายร้อนสดชื่น
ไงครับ แค่นั้นเลย
อ๋อ
ผดแก้ผดผื่นคัน
แล้วเราก็เป็นคนสูดแบบเต็มๆแบบ
เออก็
เข้าไป
ค่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โฮแป้งเย็นเลยค่ะเต็ม
ๆครับ
สดชื่นระหว่างวันอย่างงี้ใช่ไหม
จมูก
ครับ
แต่หอมค่ะ
แต่เห็นว่าเอามามาร์กหน้าได้ด้วยเหรอ
มา
อืม
ไหนมาร์กหน้านี่คือผลิตภัณฑ์อะไรครับ
ร์กหน้า ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมาร์กหน้าคนที่สำหรับคนที่เป็นฝ้า
อ๋
อืม
เราก็จะผสม
อ
สมุนไพรเข้าไปก็จะเป็น
เออ
ค่ะ
สมุนไพรธนาคา
อ๋อ
อืม
แล้วก็ตัวนี้เอามาบดเป็นผง
ค่ะ
ผสมสมุนไพรครับ
ก็ทาหน้าได้เลยทาจุดที่เป็นฝ้านี่ก็สามารถช่วยได้เรื่องของสิวต่างๆก็ช่วยบรรเทาอาการสิวได้อีกด้วย
ทาหน้าได้เลย ช่วยได้ ใช่ครับ
โอ้ว้าว
และที่อยู่ข้างๆกันล่ะคะที่มีรูปมังคุดนี่ล่ะคะ
เออนี่อะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นแป้งตัวนี้ซึ่งเอามาบดผสมกับ
เปลือกมังคุดไหมครับ
เปลือกมังคุด
อืม
แล้วก็จะมีสารส้มสตุ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เพื่อเอามารวมกันเพราะว่ามหาลัยเขามาอยู่ที่บ้าน3 เดือนเพื่อจะจบ
ช่วยทำงานวิจัยนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับผม
มหาวิทยาลัยอะไรนะคะ
สวนสุนันทา
อ๋อ
อ๋อ นี่
เป็นเขาเรียกว่าผ่านงานวิจัยมาแล้วด้วย
ซึ่ง
ครับ
เอามาทำอะไรทาอะไรบ้างครับ
อันนี้จะขัดริ้วรอย
อืม
อืม
แต่เราจะไปเน้นที่รักแร้เพื่อจะ
รักแร้
อ๋อ
เพิ่มความขาว
ได้
ค่ะ
อืม
อ่า
เพิ่มความกระจ่างใส
ครับผม
นี่นะ
นี่ ขัดตัวบ้างล่ะคะ
ครับผม
ขัดผิวขัดตัว
อันนี้
อืม
ขัดผิวครับก็จะอันนี้ก็จะเป็นดอกเกลือแหละเอาดอกเกลือ
อืม
อืม
มาผสมสมุนไพร
จากน้ำสองแล้วอันนี้
ค่ะ
ใช่ครับผมก็จะเอามาผสมสมุนไพร
อา ครับ
สีเหลืองๆก็ดูแบบมีขมิ้นอะไรอย่างงี้นะคะที่บำรุงผิวเนาะ
แล้วก็มาขัดผิว มีขมิ้น ใช่ครับมี
นี่ผิวกระจ่าง
อืม
ขมิ้น
ใสว่างั้นเถอะ
อืม
ครับ
นี่นะแล้วข้างๆกันนี่คืออะไรครับสีสวยจังเลย
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่3ก็คือเกลือ
ค่ะ
อืม
เกลือแกง
เกลือแกง
ค่ะ
ใช่เอามาใส่สีใส่กลิ่น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาไว้สำหรับนวดฝ่าเท้า
อ๋อ
อ๋อเอาไปแช่ฝ่าเท้าได้เหรอ
เพื่อ แช่ฝ่าเท้า
แล้วแต่ป๊อปปี้ชอบใช้กับหน้างง
เออผมชอบเอาหน้าไปจุ่มอะไรอะพี่ฝนไม่ใช่อันนี้เท้าก็ส่วนเท้าสิคนละอันกันนะอ๋อคือแช่เท้าได้
<chuckles> ใช่ครับ ตัวนี้เอาไว้แช่เท้าสำหรับคุณผู้หญิงส้นสูง
อ๋อเมื่อยๆใช่ไหม
อืมเมื่อย
อ
คะ
ขาอะไรอย่างงี้นะ
าตัวเนี้ยจะต้องใช้เนี่ยแล้วก็นวด
เป็นประโยชน์ให้นวดไปด้วยในตัว
ใช่ ครับ
นี่เห็นไหม
อ๋อนี่คือใช้ได้ทุกขั้นตอนของการทำ
นวดในตัวได้เลย
จริง
เกลือเลยอะ
เรื่องของผิวคือจบจริงนะแต่
ครับผม
อา
ว่าถ้าเราอยากชอบการอาบน้ำมีแบบสบู่หอมๆไหมที่ทำมาจากแป้งร่ำ
อืม
มีไหม
ก็จะมีสบู่ที่ไว้สำหรับ ล้างหน้า
อ
อ๋อ
ฟอกตัวได้คื
ม
รับผม
อ๋อมีสครับด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับก็จะเป็นกริด จากดอกเกลือแล้วก็มัน
อ๋อ
อืม
น้ำมันมะพร้าวเป็นส่วน
อ๋
อ๋อ
ผสมหลัก
อ
นี่
แล้วข้างๆกันนี่ทันสมัยมาก
ขวดอะไรคะเนี่ย
น้ำตบ
โอ้เหรอ
อันนี้น้ำตบ
เออ
เป็นน้ำตบใช้กับหน้าเรานี่แหละ
เออ
ใช่ครับ
บำรุงผิวหน้า
บำรุงผิวหน้า
สบายใจแล้วต่อไปนี้โดนตบก็ให้เขา
อ๋อ
แตะน้ำตบก่อนแล้วค่อยตบหน้าผม
ต้องใช้เยอะแล้วล่ะเราอะ
ผิวหน้าจะได้ดีขึ้นนี่ ไม่ใช่หัวเราะนะไออันนี้
พี่ยศขำ
นะเอา <chuckles> แกล้ง
ข้างๆกันอันนี้เห็นบอกว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผ่านงานวิจัยมาเหมือน
อืม
อันนี้
กัน
ครับ
ก็ผ่านงานวิจัยของ กระทรวง
ค่ะ
ครับ
มหาดไทยเลยเ
อันนี้
ค่ะ
พราะว่า
คือ
ส่งไปให้เด็กเขาไปทำงานวิจัย1
อ๋
ค่ะ
ปี
อ
ไปเรียนรู้มาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นเซรั่มจากเกลือจืด
ใช่
ก็
แล้วจริงๆเขาสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวได้ถูกไหมครับ
นี่
ใช่ครับเป็น primer
อืม
เป็น Primer
ก่อนแต่งหน้า
ลงไว้ก่อนแต่งหน้าได้
อ๋อ บำรุงแล้วก็
เออบำรุงได้
ก่อนแต่งหน้าได้อีก
ถูกต้องครับผม
ครับ
และข้างๆกัน
ข้างๆกันล่ะ
ตัวนี้จะเป็นกันแดด
โอ
อืม
กั้นแดดที่ทำมาจากเกลือจืด
ค่ะ
อ๋อประเทศไทยแดดร้อนสามารถใช้สิ่งนี้ได้
ครับ
สำคัญมาก
ถูกต้อง
ยังไงก็ต้องทา
คุณหมอเคยพูดเลยนะว่าเฮ้ยถ้าสมมุติคุณไม่มีอะไรจะทานะทากันแดดก่อน
กันแดด อย่างหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าอาจจะช่วยเรื่องของใบหน้าเราว่าแบบ
สำคัญ
ครับ
โอ้โฮแดดประเทศไทยมันแรงจริง
ใช
กั่นแดดไม่บำรุง
อา
นี่ราคา
ครับผม
รวมถึง
กระปุกละ490 บาทเอง นะครับข้างๆกันล่ะ
ตัวนี้เป็นแป้งพับครับ
ค่ะ
แป้งพับนะ
ก็คือเหมือนเป็นแป้งฝุ่นที่เอาใช้พับแตะหน้า
ครับ
ช่วยลดความมันบนใบหน้าแบบนั้น
ใช่
เอาไว้ปิดท้ายได้
ทีนี้คุณผู้ชม
ตัวปิดจบ
ตัวปิดจบ
ดูแล้วแบบอยากได้หลายอย่างเลย ต้องติดต่อซื้อยังไงบ้างคะพี่ยศ
ก็จะติดต่อทาง Facebook
ค่ะ
ครับ
ครับสมยศแป้งร่ำ
อืม
ไลน์ก็ YOD 3393เบอร์โทรก็
ค่ะ
0896134855 ครับ
นี่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่
ครับ
แล้วก็รวมถึงด้านข้างตรงนี้ด้วยที่เห็นตรงนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนเหมือน
ใช่
เป็นวิสาหกิจของชาวบ้านที่ทำร่วม
กัน มีอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็จะมี
น้ำหอมไหม
ยาดม
ยาดม
เอออย่า
นะ
แล้วก็ยาหม่อง
มอง
โอ้
ค่ะ
แล้วก็กิน ต่างๆแล้วก็น้ำอบ
สนใจตัวไหนสั่งซื้อได้เลยขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ยศมากเลยค่ะ
ใช่แล้ว ขอบคุณครับพี่ยศครับขอบคุณครับส่วนช่วงหน้าครับรอช็อปได้เลยน้ำมันงาดำรำข้าวครับส่วนไทซ่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนพักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
ค่ะไทยซ่าวันนี้นะคะชวนไปชมความสวยงามของดอกไม้หลายจังหวัดเลยค่ะรวมถึงไปชิมไอศครีมหมูย่างเมืองตรังด้วยไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยซ่า ไทยซ่าวันนี้เอาใจสายผจญภัยพาขึ้นเขาไปชมความสวยงามของดอกกาสะลอง ดอกไม้โบราณอายุนับร้อยปี ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งอยู่บนยอดเขาปูด่าง ในพื้นที่วนอุทยานห้วยน้ำซับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตลอดเส้นทางขึ้นสู่ยอดเขาระยะทาง 450 เมตร นักท่องเที่ยวจะได้ชมความสวยงามของเส้นทางศึกษาธรรมชาติ และแม้เส้นทางจะสูงชัน แต่เมื่อขึ้นถึงยอดเขา ก็จะพบกับวิวสวยๆแบบ 360 องศา ได้ชมดอกปอขาวหรือดอกกาสะลอง ที่มีให้ชมแค่ปีละครั้ง ในช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมเท่านั้น แถมยังได้ร่วมกิจกรรมเผาข้าวหลามโบราณตามวิถีชุมชนอีกด้วย ตามไปเที่ยวกันนะคะ ไปกันต่อที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา พาไปชมความสวยงามของทุ่งดอกเบญจมาศหลากสีสัน ที่งานเทศกาลเบญจมาศบานในม่านหมอก ที่จัดขึ้นแล้ววันนี้ถึง 23 กุมภาพันธ์ บริเวณด้านข้างองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี โดยปีนี้นักท่องเที่ยวจะได้ตื่นตาตื่นใจ ไปกับทุ่งดอกเบญจมาศกว่า 20 สายพันธุ์ ที่กำลังบานสะพรั่งเต็มพื้นที่กว่า 40 ไร่ ใครชอบถ่ายรูปเช็คอินกับวิวทุ่งดอกไม้สวยๆแบบนี้ ปักหมุดมาได้เลยค่ะ เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือ ก็ได้รูปสวยๆปังๆแน่นอน ลงใต้ไปต่อที่จังหวัดกระบี่ พาไปไหว้พระขอพร พร้อมชมผลงานประติมากรรมสุด unseen กันที่วัดถ้ำปราสาทนาลาคิริง ตั้งอยู่ที่อำเภอปลายพระยาค่ะ ความโดดเด่นของวัดนี้คืออุโบสถรูปช้างหนึ่งเดียวในไทย ที่สวยงามแปลกตา และภายในยังเก็บรักษาและรวบรวมแร่หินธรรมชาติสวยๆที่ถูกขุดพบนับพันชิ้น อีกทั้งบริเวณด้านหลังของวัดยังเป็นที่ตั้งของถ้ำปราสาทนาราคิริง ที่ภายในถ้ำต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการ เพราะเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยและแร่หินธรรมชาติ ใครอยากลองมาสัมผัสความสวยงามด้วยสายตาตัวเองดูสักครั้ง ตามมาชมกันได้เลยค่ะ ปิดท้ายวันนี้พาไปชิมไอศครีมเย็นๆดับร้อนกันที่จังหวัดตรัง ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดา เป็นไอศครีมรสชาติแปลกใหม่แบบขั้นสุด ไปกันที่ร้าน ICU ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะ ร้านไอศครีมสไตล์โฮมเมดที่มีไอศครีมรสผลไม้ รสคลาสสิกกว่า100รสชาติ และจะหมุนเวียนมาเสิร์ฟหน้าร้านกว่า 20 รสชาติต่อวัน แต่ที่แปลกไม่มีใครเหมือน คือไอศครีมรสหมูย่างเมืองตรัง ไอศครีมรสหวานมัน มีกลิ่นรมควันหอมๆของหมูย่าง เสิร์ฟมาพร้อมหมูฝอยและหมูแท่งทอดกรอบ ใครอยากมาลิ้มลองรสชาติไอศครีมรสหมูย่างเมืองตรัง ต้องตามมาชิมกันให้ได้นะคะ
รอบหน้าไปเที่ยวจังหวัดตรังต้องโดนให้ได้ไอศกรีมหมูย่างเมืองตรัง
นี่นะฮะตอนนี้พี่ๆข่าวสามสีมารอแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
มีข่าว
ะ
ะ
อะไรบ้างครับ
แอบถามน้องๆก่อนว่ารู้จักแบบเอลวิส เพรสลีย์เมืองไทยหรือเปล่า
โอ้ยรู้จัก
แน่นอนอยู่แล้วที่เขามีภรรยาสวยๆใช่ไหมคะ
เออ ใช
โอ้ย
่ เดี๋ยวช่วง
ชัดเลย
ที่2ของรายการวันนี้นะคะพี่จิ๊บวสุจะมาโชว์
ค่ะ
อืม
แบบว่าเป็นแบบคอนเสิร์ต
อืม
อืม
ครบรอบ 90
อ๋อ
มีของสะสมน่าสนใจมาชมแบบเยอะมากเลยฮะ
ปี ถูกต้อง
โอ้
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอติดตาม
ได้เลยค่ะรอติดตาม
รอติดตามได้เลยครับส่วนเย็นวันนี้ฮะเพลงพยัคฆ์ต้องรอชมด้วยและค่ำคืนนี้ครับแม่เลี้ยงฮะโอ้โหกำลังดุเดือดเลยต้องติดตามให้ได้นะครับ
ค่ะส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า